เอาทีนี้ดูยังเลยค่ะ เร็วชีดูเร็ว ให้ตากินเองก็เป็นหน่อยเร็ว
โตเกียวมักน้ำซุปเด้อ
เอาข้าวด้วยแต่ข้าวด้วย
ต่อรอเอาอ้ากว้างๆเออนั่น
ตักข้าวตามด้วยค่ะ
แต่ว่าสลัดที่เอาลิ้นเตะไปเอาปากงัดไป แล้วก็ดูตะหน้าอ้าปากก่อน
มาเชื้อเอง
อ้า
เชื้อเองค่ะโอเค
พักก่อนพักก่อนแล้วตักข้าวก่อน
เก่งมาก
ปลาใหม่ให้
โตเกียวอร่อยไหม
ปลาเดี๋ยวต้องระวังน้ำมีกลาง
อร่อยไหมครับ ครับ ไม่บอกว่าอย่างกระบอกเองโตเกียว บอกว่าอย่างกระบอกเอง เอากินเองแล้ว กินปลาลุ่มสมอง อืม ใส่เลย ข้าวด้วยข้าวผัด เป็นยังน่ะ
อ้ากว้างๆก่อน
เป็นยังน่ะ
เออมังน้ำซุป ใส่ผงนัว
อันนี้ซุปข้าวมันเนี่ย
โอ้ยอร่อยมาก
ชิมไหมเพิ่มไหม ชิมน้ำซุปไหมลูก
หยุดอ้าปากกว้างๆ
หรือว่า
โตเกียวเก่งมากเลยขอขออันนี้
ไอ้บ้า
ให้น้องชิมหน่อยว่ามันอร่อยแค่ไหนใส่น้ำกับน้ำซุปพ่อแล้วอย่าตักมาแล้ว
อะไรคะ
อ้ากว้างๆ
แซ่บปะค่ะ
กว้าง อ้า
อ้าว
อ้า อืม เออเก่งแท้
อ้างกว้างเอา วันนี้นายตามมากินอะไรคะกินปลาอะไรคะบอก เอฟ ซี เร็ว ปลาแซลมอนอะไรคะ ปลาแซลมอนอย่างคะมือนี่ แซลมอนดิบบ่ค่ะ อาดูอ่ะ อย่างไป อืม แซลมอนดิบ อบรมควัน
อ้าอ้าก่อนอ้าก่อนอาอู้เก่งจังเลย
ปลาแซลมอนอบรมควัน่ อันนี้ปลาแซลมอนสุก
สุกแล้วก็น้ำซุป
มันน้องโตเกียว
สาหร่ายนะคะ โอ้เพื่อนเพื่อนนี่มักซุปหลายเลยเดี๋ยวข้าวใส่ด้วย
มาจากได้นั่น
ไม่ต้องยำไงอื่นลืดเลย
งามมั้ง
อ้าก่อนอ้า
อ้างกว้าง
เรียนสู้เลย
มันอย่างอีก ป่าอ้นป่ามันอันนี้มันแข็งเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาบปลาไปที่ตรงนู้น
แซ่บอยู่
ลาบปลาแซลมอนพนาพี่น้อง
แป๊บหนึ่งนะครับ
อืมเอามากว่าดิเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะครับ
เอามากว่าดีเยอะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อร่อยเบนข้าวผัด
โอ้โห อ่ากว้างกว้างอ้าวยาสลัดยาสลัดยาดูดสนาม อ่ะกว้างกว้างอ้าม
ลูกหลาน มามามา
อู้ มึงนะลูกใหญ่ๆ ดูนะลูกนี่จัดไง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายก่อน
บาย
อร่อยมาก อร่อยมาก
โอ้
นาริตะอร่อยไหมคะ
เราเป็นนะ
อร่อยค่ะ
ไม่กินไรหลายพี่น้อง
ไม่ได้เคี้ยวเหรอ
จุกัน
อ๋อหมดแล้วเอา เอายาป้อนมา
ไปคือ
วันนี้มากินบิงซู ยั่วๆกับระดับกินอะไรคะ ไอศครีมโคล่าเหรอ อันนี้เป็น นม นมบิงซูเป็นนมสด กี่หอยมือกันนะเอ้ยมันอยากกินน้ำมอง เทิงนมสดเทิงโคก วันนี้กินของหวานหนึ่งวัน มือแรงกับวันนอนป่ะเนี่ย
ไม่ทำอะไรแบบ
โอ้ อืม พี่นะผมก็
แซ่บ
อะไรวะ บึมบึมบึม เบ่งเบ่งเบ่งเออ เบ่งเบ่งเบ่ง หมดยังฮะ อามกินไหม กินครับ กิน ครับ ผม <laughs> แซ่บหลาย ไอศครีมเป็นอะไรมากหลายพี่น้อง มือเดี๋ยวภาพไปฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรนะครับพรุ่งนี้ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรน้องริตาโตเกียวไปนะครับแต่ไม่ได้ระบุเวลานะบาส พวกเรากระมังของหวาน
เราช้อน ช้อน
ใส่เนี่ยใส่เนี่ย
นาริตะหนูกินกับย่าก็ได้นะ นี่ไงเอาไหม กินด้วยไหม
อร่อยไหมครับ
ไม่ต้องตั้งอีดอกไม่ชิมเลย
อืม
หมูเด้ง
แล้วยี่ตัวน่าสตรอเบอรี่ไหม
กินด้วยกันเลยเหรอ
บอลมันมันเป็นสตอรี่ดองนั่น
อร่อยมาก ชิมดูค่ะ
เอสไม่ซีเอฟซีดูสิ ซีแบบแฟนขับมึงดูให้ตาใช่ไหม
มองกล้องค่ะ มองกล้องค่ะ อร่อยมาก โอ้
สตรอเบอรี่ก่อน
เอาได้ค่ะตักค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แซ่แข็งมากโมเมนดอง
สตรอเบอรี่หยุด
เอากิ่ง
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่หยุด ที่บอกมันหยุด
เดี๋ยว แล้วต่อ
สตรอเบอรี่หยุดมันแลน มันแลน
อร่อยมากบอกท่านผู้ชมที่อร่อยไหมคะ
สตรอเบอรี่หยุดมันก็เนียนดีเนี่ย มันมันมันเป็นเครื่อง เป็นแท่งน้ำแข็งเลยเป็นเกียร์ที่มาแม่
เครื่องแบบเบาๆ
เรื่องแบบว่า
เมื่อน้ำแข็งใส่ได้หนู
ไม่ต้องแข็งใส่
เป็นเครื่องทำมันเลยเป็นแบบว่า เป็นพุยเป็นพุยขึ้นมาเลย
มันนิ่มมาก
อืม
กินกาแฟไม่ประมาณเนี่ย
มีหน้าร้อนแต่ว่าไม่ได้ซื้อเครื่องเลย
นี่
คุณกลัวเช็ดด้วยล่ะคุณบางกวางเลย
อร่อยมาก
ก็อย่าง
น้ำตาลนี่ไง
เอาหมดแล้ว
อันนั้นอะไรคุณแม่
อืม
โอเค
รับรสสองชิ้นมาอะไรคะ
หมดแล้วอ่ะ
ฮะ
โอเคครับพี่น้องเจอกันแน่นอนกินต่อเด้อบ๊ายบาย
สตรอเบอรี่มันลงไปแล้ว ไม่ได้เคี้ยวเหรอ
จุกัน
อ๋อหมดแล้วเอา เอายาป้อนไหม
นี่ใส่คือ
เอฟ ซี ค่ะ <laughs> วันนี้ไม่ได้เป็นไรนะคะไม่ได้เป็นใครไปมัดพี่น้องแต่ว่าพามาหาหมอเมื่อนี้เพราะว่า อย่างที่บอกนะพี่น้องนอนเพื่อนนอนเนี่ยมันหายใจบ่สะดวกเคยไปหามาถึงแล้ว เมื่อนี้มาหาอีก เมื่อนี้มาหาอีก คนนี้หายใจยามนอนแบบกืดกาดกืดกาด หายใจทั้งปากไหมเวลาเวลานอนนี่เพิ่นสิ หายใจทั้งปากจมูกเพิ่นหายบ่ออกหายใจทั้งจมูกเนี่ยคือบ่บ่ค่อยมีลมออกมาเร็ว แต่พอส่วนมากหายใจทั้งปากปิดปากเนี่ย หายใจปิดปากทำนี้เอาเงี้ย ดูอันนี้ทำให้ดูก่อนเบิ้งหายใจทางปากทางจมูกปกติ มันหายบ่ออกไหมบ่ออกจมูกไม่ออกปากไหม อย่าเพิ่งทำดีๆ ทำดีๆ โอ้ยเดี๋ยวคุณหมอฉีดยานะถ้าไม่หายนะ ฉีดยาตรงจูดนะ อืม มาตรวจโพรงจมูกมึงนี่ จมูกมีอย่างตันบ่นี่ดิสีดวงจมูกไหมนี่ <laughs> เออ เพื่อนหายใจทั้งปากตลอดเวลาแล้วนอน แล้วก็เป็นแบบหายใจติดขัดตอนนอน มันสิหยุดหายใจได้ว่าสิชี้ไงแกเนี่ยว่าหาหมอนะ ใช่ไหมลูก เพื่อ โอเคเดี๋ยวรอคุณหมอมาก่อนรอคุณหมอมาก่อนนะครับ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย